สวัสดีครับวันนี้มาพบกับสตาร์นะครับผมจะมาแนะนำรถ Toyota นะครับรถครอบครัวนะครับยอดนิยมเลย นี่ครับเป็น Toyota Fortuner โฉมหน้า ทั้งมีทั้งตัวหน้ายักษ์แล้วก็โฉมหน้าแชมป์นะครับตัว New Fortuner ผมก็มีนะครับตัวนี้ นี่ครับอย่างคันแรกเลยจะเป็น Toyota Fortuner นะครับโฉมหน้าแชมป์โฉมหน้ายักษ์นะครับเป็นปี 2010 นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ นี่ครับภายนอกเป็นสีขาวนะครับ นะครับสำหรับตัวโฉมหน้ายักษ์ครับตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ นี่ครับรถสภาพสวยๆครับปี 2010 นะครับคันนี้ ที่พวงมาลัยจะมีมัลติฟังก์ชันวิทยุ FM AM นะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นตัวระบบขับ 2 นะครับ ครับแล้วก็ด้านหลังพ่วงโดยสารนะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกัน นี่ครับตัวนี้จะมีแอร์ราว3ตอนด้านหลังแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ ครับคอนโซลหน้าสะอาดกริบครับผมสำหรับคันนี้ ครับตัวนี้เป็นปี 2010 นะครับตัว 3.0V ขับ 2 นะครับ อย่างอีกคันนึงเลยนี่ครับเป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับตัวนี้จะเป็นปี 2012 นะครับ จะมีการโฉมเปลี่ยนโฉมเนี่ยปี 2012 ครับเป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับนี่ก็ยอดนิยมเหมือนกันเลยนะตอนนี้นะครับ ครับภายนอกจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ 3,000 ขับ 4 นะครับ ถ้าตัวท็อปเนี่ยจะมีที่ล้างไฟหน้าด้วยนะครับที่จะเป็นตุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนระบบไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว 3,000 ขับ 4 ด้วยตัว Full Time นะครับ ภายในก็จะเป็นสีออก two-tone นะครับเป็นสีเบจตัดกับสีเทานะครับ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ นี่ครับปรับความสว่างหน้าเรือนไมล์ได้นะครับนี่ครับที่ล้างไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่พวงมาลัยจะมีมัลติฟังก์ชันนะครับ ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอวิทยุ LCD นะครับแล้วก็เป็นตัวขับ4นะครับขับ4ขับ2เป็นเกียร์ออโต้ภายในสีเบจนะครับ ครับแล้วก็ด้านหลังพ่วงโดยสารครับก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกัน นะครับเป็นเบาะหนังสีเบจ นะครับคอนโซลใหม่ๆครับเป็นโฉมหน้าแชมป์ปี 2012 3,000 กับ 4 ตัว Full Time นะครับ เดี๋ยวผมจะพาให้ชมหน้าแชมป์อีกคันหนึ่งนะครับ นี่ครับจะเป็นอีกคันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นพิเศษนะครับเป็นตัว Midnight Shine นะครับเป็นปี 2014 จด 2015 นะครับ ภายนอกเนี่ยจะเป็นสีออกเทาควันบุหรี่นะครับคันนี้ นะครับแต่ว่าเป็นออกเทาควันบุหรี่แต่ว่าเป็นสีออกบรอนซ์เงินหน่อยนะครับรถสภาพสวยมากครับคันนี้ แต่ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่อง 3,000 ขับ 2 นะครับ นะครับเป็นตัว 3,000 ขับ 2 นะครับไฟท้ายลมควันดำนะครับตัวนี้ แล้วก็ล้อแม็กนะครับเป็นสีควันบุหรี่นะครับ ก็อย่างภายในตัวรถจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ มี multifunction ที่พวงมาลัย ตัวหน้าจอนี่เป็นหน้าจอ touch screen จากเดิมๆจากโรงงานนะครับ มี map navigator ตัวแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ตัวนี้จะเป็นเกียร์5 speed นะครับสำหรับตัวนี้ นี่ครับเบาะหนังภายในดำสำหรับตัว Midnight Shine ตัวนี้นะครับ ด้านหลังผู้ห้องโดยสารก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันครับ เป็นแอร์ราว3ตอนเหมือนกัน ครับ สีดำสวยๆนะครับ ภายในคันนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้ารถกันบ้างครับ นะครับจะเป็นโฉมหน้าแชมป์ปี 14.15 นะครับคันนี้ นี่นะครับ เครื่อง 3,000 ขับ 2 แล้วก็อย่างอีกรุ่นเลยจะเป็นตัว New Fortuner นะครับปีนี้ตัวนี้เป็นปี 2015 นะครับ เป็น Minor Change หลังจากตัวแชมป์นะครับ ตัวนี้เนี่ยสีภายนอกจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า นี่ครับเป็น change มาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 2.8 ขับ 4 Sigma 4 นะครับ นี่ครับสภาพสวยๆ สำหรับตัว New Fortuner ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น 2.4 ขับ 4 Sigma 4 เนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีชามัวเป็นสี two-tone นะครับ นี่ครับสีจะออกมาประมาณนี้นี่ครับ จะเป็นเฉพาะตัว Sigma 4 นะครับ จะมี Cruise Control Multifunction มี Paddle Shift หลังพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ Engine Start นะครับ ตัวหน้าจอก็เป็นหน้าจอเดิมๆจากโรงงานนะครับ Touch Screen Navigator ตัวแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับ นี่ครับ ตัวปุ่มปรับ2ขับ4แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับเบาะหนังสีชามัวสวยๆ แล้วก็ด้านหลังครับก็เป็นเบาะหนังสีชามัวเหมือนกันนี่ครับในกล้องรูปสวยมากครับผม ภายในสวยมากครับสี ครับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจมองหารถโฉมปีไหนอยู่เนี่ยก็ติดต่อหาสตาร์ทได้เลยนะครับ ผมมีทุกโฉมที่เราเอาให้ดูวันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งจะเป็นสีขาวตัวขับ2นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2016 นะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ ภายนอก ถ้าตัวขับ2เนี่ยถึงเป็นเครื่อง 2.8 จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ นะครับเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้ม ครับมี multifunction มี paddle shift เหมือนกันมี cruise control เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวหน้าจอ LCD Touch Screen มี Navigator ตัวแอร์ระบบดิจิตอลนะครับ แต่ว่าไม่มี ตัว ขับ 4 ขับ 2 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับ 2 อย่างเดียว แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ นะครับแล้วก็ด้านหลังผู้โดยสารก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มเหมือนกัน นะครับแต่ตัวนี้จะมีความพิเศษลูกค้าเก่าติด จอเพดานกลางมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ครับรถสภาพสวยๆทุกคันนะครับ สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับ ที่ออกรถกับผมเนี่ย ก็อีกคันนึงลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ชอบสีบรอนซ์เงินตัวนี้จะเป็น 2.4 นะครับ ขับ 2 ปี 2016 นะครับ นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงิน เป็นตัว 2.4 ขับ 2 นะครับ ปี 2016 ภายในก็จะเหมือนกับตัวเมื่อสักครู่ครับ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเหมือนกัน ที่พวงมาลัยจะมีmultifunction มี paddle shift ระบบ Engine Start ตัวหน้าจอเป็นลมเดิมจากโรงงาน touch screen เหมือนกัน จอวิทยุ N เป็นวิทยุดิจิตอลเหมือนกัน เกียร์ออโต้เหมือนกันครับ มีระบบ Eco Mode Power Mode นะครับ นี่ครับ รถสวยทุกคันนะครับสำหรับ ของผมเนี่ย ถ้าเป็นพวก Fortuner นะครับ หรือว่าเป็นรถครอบครัวเนี่ย เรามีให้เลือกมากกว่า 20-30 คันได้เลย แล้วก็อีกคันนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษครับ เป็นตัว TRD นะครับ TRD แท้จากโรงงานครับ เป็นปี 2016 ตัวนี้จะเป็นตัวขับ 2.8 ขับ 2 ครับ จริงๆ ตัวขับ 4 ตัว TRD ก็มีครับ แต่ว่านี้ที่ผมมีจะเป็นตัวขับ 2 ขับ 4 ก็มีแต่ไม่ได้มานำมารีวิวนะครับ ครับล้อแม็กจะเป็นลายเฉพาะของตัว TRD นะครับ จะเป็นแม็กสีดำพร้อมโลโก้ สีแดงเป็นตัว TRD นะครับ ก็ภายในนะครับ ถ้าตัว TRD จะเป็นเบาะหนังสีดำกับสีแดงเป็นสี two-tone นะครับ ระบบ Engine Start ปุ่ม Engine Start จะเป็นสีแดง ภายในจะตกแต่งด้วย ด้ายแดงตัดกับดำนะครับ สภาพสวยๆ มี Paddle Shift Cruise Control Multifunction เหมือนกัน ตัวหน้าจอก็เหมือนกันครับ ระบบดิจิตอล วิทยุเหมือนกัน เกียร์เหมือนกัน แล้วก็ตกแต่งด้วยลาย Kevlar นี่ครับ ภายในเบาะ TRD จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเหมือนกันครับ จะเป็นเบาะหนังสีแดงดำ two-tone เหมือนกันนะครับ นี่ครับรถสภาพสวยๆทุกคันครับผม มองหา Fortuner อยู่ก็ลองติดต่อถามผมก่อนได้นะครับ ว่ามีรถ รุ่นนี้ไหมราคาประมาณนี้หาโฉมปีไหนอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับท่านไหนเนี่ยที่สนใจอยากดูรถเนี่ยก็ติดต่อหาสตาร์ทได้เลยนะครับ หรือนัดดูรถได้ที่แยกมีนบุรีนะครับ ใกล้ๆโรงพยาบาลเสรีรักษ์เลย เรามีรถครอบครัวให้เลือกมากกว่า 20 กว่าคันได้นะครับณตอนนี้ นี่นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ add ไลน์มาที่ด้านล่างแล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ